สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้ก็มีแนวทางเอาฝาก เอฟ ซี ใครที่ได้ติดตามเลขหลักกิโลนะคะ ซึ่งเป็นหลักกิโลเฮียนนะคะ งวดที่ผ่านมา ก็จะมีแนวทางมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครได้ตามเลขของอป้อมนะคะ ก็คือเอ่อเขาจะอยู่ที่หลักกิโลนั่นแหละนะคะ แล้วก็ให้แนวทางก็ไม่ว่าจะเป็นเลขฝัน เลขหลักกิโลที่จับเป็นตัวเลขแล้วก็ หลายๆตัวเลขนะคะของอป้อมเนาะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก นะคะกรกฎาคมที่ผ่านมานะห้าสามศูนย์ ก็เข้านะคะห้าสามศูนย์เข้าเป็นชุดสามตัวนะคะ อันนี้ก็เห็นอยู่นะคะเห็นอยู่แต่ว่าจะไม่ได้ลงนะแต่ว่าจะไปลงตัวเลขอยู่กับหลักกิโลนะคะกับเลขสาร นะคะดังนั้นนะดังนั้นในคลิปนี้นะคะเห็นนะคะว่าอป้อมหรือจารย์ป้อมเนี่ย ให้แล้วนะคะจ๋าก็เลยเออเอามาลงให้ เอฟ ซี แต่ว่าก่อนอื่น เอฟ ซี ที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนอ่ะ เอฟ ซี ถามมาว่าขนาดเนี้ยกระปุกลักษณะนี้นะคะจะเป็นลายนี้เนาะ กระปุกละกี่บาทนะคะอันนี้นะถ้าสั่งครึ่งกิโลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครึ่งกิโลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่า ถ้าสั่งเป็นหนึ่งกิโลแต่ให้แพ็คกระปุกละครึ่งกิโลนะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะก็คือจะจะส่งไปให้สองกระปุกนะคะหนึ่งกิโลอันนี้ครึ่งกิโลนะคะกระปุกนี้ครึ่งกิโล ส่วน อันนี้นะจะเป็นหนึ่งกิโลนะคะอันนี้กระปุกละหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลอันเนี้ยนะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองโลห้าร้อยบาทนะคะก็เอาไปไว้ชิมหรือเอาไปไว้ขายนะคะก็เดี๋ยวแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง น่าทานมากเลยนะคะกวนสดๆใหม่ๆเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะครึ่งกิโลนะ มันจะหอมมาก จะหอมหอมกลิ่น มะพร้าวนะคะกลิ่นมะขามนะคะอันนี้นะห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลนะคะ ถ้าเอาแค่ครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถ้าเอาเต็มกิโลเลยแต่ให้แพ็คครึ่งกิโลก็สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ อ่ะส่วนตัวเลขในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมของอป้อมหรือจารย์ป้อมนะคะชุดสามตัว ชุดสามตัวให้มาจะมีสามเก้าสอง สองสองสามนะชุดสามตัวสองหางนะแต่เน้นที่สามเก้าสองตัวเน้นนะสองตัวนะคะจะมีห้าเจ็ดกับแปดสาม แต่เน้นแปดสามนะคะเน้นแปดสามอันนี้จะเป็นชุดของอป้อมเลข หลักกิโลเฮียนนะคะงวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งงวดนี้นะคะใครที่อยากรวยก็ตามดูนะ อ่าอย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนก็อย่าลืมโทรมาหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง มะขามกวนนะคะก็จะมีปลูกละครึ่งโลและปลูกละหนึ่งกิโลนะก็อย่าลืมนะคะ add ไลน์มาได้เลยสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะในงวดวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ใครที่คิดอยู่ชั่งใจอยู่นะคะเรื่องมะขามกวนรีบตัดสินใจนะคะของดีมีน้อยอย่าไม่อยากรอนานให้รีบโทรมานะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ